สดชื่น
สุดชื่น
สวยงามมาก งามอีหลี
ว้าว ว้าว งามสุดๆเลย สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถ้ำปลาเซือม เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะ ซึ่งเป็นเทื่อทำอิฐที่ไลลาได้มาท่องเที่ยวอยู่สถานที่แห่งนี้ และก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำที่เขาเจ้าหาก็จะค้น ค้นพบใหม่ แล้วก็หากะสิเปิดใหม่เช่นกันเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งเส้นทางเข้ามาถ้ำปลาเซือมนี่บอกได้เลยว่าสะดวกสบายแรง เขาเจ้าปูทางยางตั้งแต่ทางเข้ามาจนฮอดบ่ บ่อนสถานที่ท่องเที่ยวเลย ซึ่งบ่ต้องย้านเนาะว่ารถคาหรือแบบรถอิหยังเนาะ ซึ่งเดินทางสะดวกสบายแรง ถ้าใครสนใจก็ลองมาท่องเที่ยวได้เนาะทุกคนเนาะ บอกได้เลยว่าทางเข้ามานี่บ่มีแต่ถ้ำปลาเซือม จะมีเป็นแหล่งท่องเที่ยวสถานที่อื่นนำอีกเนาะทุกคนเนาะ เออ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเบิ่งทางใน ทางเข้าไปทางในก็จะมีไกด์เนาะพาเราย่างว่าเออมันมีสถานที่ใดแหน่ มีหม้องใดแหน่ที่น่าสนใจ แล้วก็ค่าเข้านี่เนาะ ปี้เนาะ ปี้แม่นคนละแสนกีบเนาะทุกคน แสนกีบไลลาบ่แน่ใจว่าถ้าตีเป็นเงินไทยมันจักบาทเนาะ ก็เออให้ทุกคนไปลองคิดเอาเนาะ ตกคนละแสนกีบ ซึ่งด้านในก็จะมีเป็นร้านขายเครื่องของกินเนาะ มันเอย หมากไม้ หมากตอก กับคงกับข้าว แล้วก็จะมีเป็นของอัน เขาฮ้องหยังขันเนาะ ขัน ครก หมากลำไย ช่วงนี้จะเป็นหน้าหมากลำไย เขาเจ้าก็จะเอาหมากลำไยมาขาย โอเค เดี๋ยวเราจะถ้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในถ้ำปลาเซือมว่าจะเป็นจั่งใด แต่บอกได้เลยว่าบรรยากาศอ้อมรอบนี่อ้อมรอบไปด้วยภูถ้ำ ภูผา ภูผา แม่น้ำ ธรรมชาติสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะถ้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในพร้อมๆกันเนาะ กินก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เครื่องขายก็มีหลากหลายอย่างเลย ขนมปงขนมปัง แม่ค้าน่าฮักน่าฮัก มีเครื่องขายหลากหลายอย่างเลยเนาะ ตอนนี้เราก็กำลังจะย่างเข้าไปแล้ว อีพ่อกินหยัง
บัว
จักพันนี่
สิบห้าพัน
สิบห้าพันหมากบัว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทางในพร้อมๆกัน มื้อนี้ก็มานำกันทั้งหมดสามคนเนาะ มีอีพ่ออีแม่แล้วก็ตัวของไลลาเอง เดี๋ยวเราก็จะไปยื่นปี้ให้กับเจ้า เดี๋ยวเขาเจ้าก็จะพาเราทัวร์ด้านใน เพราะว่าคนขายปี้บอกว่าไปยื่นปี้ให้กับเจ้า เดี๋ยวก็จะมีไกด์เนาะพาเข้าไปเบิ่งด้านในหั้นนะ นี่อันนี้ทางเข้า เดี๋ยวเราก็มายื่นปี้ให้กับเจ้าอยู่หม้องนี้ นี่ ไกด์ อันนี้จะเป็นไกด์ให้เรา เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปเลย อีพ่ออีแม่ก็ใส่ชุดคู่มาได้มื้อนี้ <laughs>
ไปเดี๋ยวเราจะไปนำกันเลย ก็ดีนะทุกคน นี่ก็จะค่อยๆลง มีขั้นดงขั้นได น้ำใสใสเบิ่ง
ว้าว เข้ามาด้านใน บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีสุดๆเลย ว้าว ด้านข้างเนาะก็จะเป็น
น้ำนี่มีตลอดปีบ่
น้ำมีตลอดเลยครับ มันแดงให้ลงกว่านี้อีกเพราะเพราะว่าน้ำมันนะลงเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นปิดนี่เลยที่ป่าน้ำน้ำท่วมเลย เพิ่งกับเพิ่มเมื่อวานนี้
เปิดจักปีแล้วนี่
เพิ่งก็เปิดปีเดียวเลยนะ
อ๋อ
เปิดกินเนี่ยเพิ่งเฮ็ดครัวแล้วเพิ่งก็เปิดเลย
อ๋อปีกายมาแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วปีกายนี่
เออปีการนี้ยังเฮ็ดอยู่ยังสร้างครัวอยู่
เพราะว่าค่อยมาเขาบ่ให้เข้า
ยังเฮ็ดทางเฮ็ดเข้าไปเลย
ເຊິ່ງຕະຫຼອດໄລຍະທາງເນາະ ອ້າຍເພິ່ນກໍຈະແນະນຳວ່າ ເອີ ແບບຄວາມຍາວຂັ້ນ ໃດ ເຂົ້າໄປ
ถ่ายรูปได้เด้อถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้หมดเลยเนาะ นี่งามขนาด
อืม
เย็นคักขนาดน้ำ ว้าว งามขนาดเลย
เออส่วนอันนี้มีแต่เฮาเฮ็ดครัวแบบนี้เลยบ่
โดย
อ๋อ คือเฮาบ่ได้ย่างไปตามนั้นอันนี้เนาะมีแต่อยู่ตามครัวนี่เลยเนาะ
โดย
ตามครัวนี่ พระฤาษีบ่
โดย
อ๋อ สมัยก่อนเนาะ
แม่
ພໍເຮົາຍ່າງເຂົ້ามาด้านในเนาะ อ้ายไกด์เพิ่นก็จะแนะนำว่าสถานที่ต่างๆนี่ อ่า แต่ละจุดเนาะว่าจะเป็น จะเคยมีหยังที่เกิดขึ้นก่อน อย่างเช่นเมื่อบ่อนเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นอันถ้ำพระฤาษีในสมัยแต่ก่อนเนาะ ซึ่งบอกได้เลยโคตรงามเลยทุกคน ไผมาก็ต้อง ลองมาแวะมาชมเบิ่งเนาะ อยู่ที่ ถ้ำปลาเซือม เมืองท่าแขก แขวงคำม่วนเนาะ ว้าว มีการตกแต่ง ด้านในเนาะก็จะมีทางย่างให้เราย่าง แล้วก็จะมีประดับไปด้วยดอกไฟเนาะ เพื่อ ส่องความสว่างแล้วก็น้ำด้านในโคตรใส เขาเจ้าหาก็จะ เปิดอีกรอบเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำมันขึ้นมา เขาเจ้าก็เลยปิดชั่วคราวก่อน อืม เดี๋ยวเขาจะย่างไปเบิ่งด้านในพร้อมๆกันเนาะ
ทำทำเลย
ว้าว งามสุดๆเลย นี่
นี่คือว่าถ้ำพญานาคที่นี่
อืม
พญานาค
ถามพญานาค
มันสิสร้างครัวเข้าไปที่นี่
เออมันสร้างเองบ่
เพราะว่ายามนี้ยามฝนสร้างบ่ได้ยามแล้งมันจะสร้างเข้าไป
โดย น้ำใสตอนนี้พวกเราก็ย่างเข้ามายังบ่ครึ่งทางซ้ำอ้ายเฮ็ดเวียกอยู่นี่โดนแล้ววะ
โดย
ปกติกะแต่ละเทื่อมาก็จะมีเป็นไกด์มานำเที่ยวเนาะอืม
มีแขกมาไม่อะไรคนนำแขกเขา
ก็เป็นกลุ่มเนาะกลุ่มละคนเนาะ
โดยไกด์ของนี้มีสิบคนอยู่นี่
อ๋อ ถ้าแบบอ่าสมมุติออกมาครบแล้วก็ต้องท่าก่อนแม่นบ่
แม่น
ต้องท่าไกด์พาไป
แม่นต้องทาแขกทาไกด์และออกไปมอดไฟพร้อม
อ๋อ
มีแขกมอดไฟออกไปเลย
ร้านกันได้ไหมเนาะ
เพราะว่าถ้ำกับเปิดเปิดบานในแรงวานนี้ เพราะว่าน้ำท่วมเป็นปิดเจ้าข้าวเลย
เออ
ก่อนแล้วน้ำท่วมปิดแคบมากบางลาวแต่เพิ่นเสียเที่ยว
อืม
อันนี้แบบเพิ่นว่าคือบุญเฟสนี่ปิดทำปลาเชื่อมโชว์ข้าวน้ำท่วมนะพูดเลยมันจะได้ลุยน้ำไปเลยหนึ่งเรือมันมันมันต่ำแม่น้ำเพียงนี่แหละน้ำนะ
เชียงพี่เป็นว่ะ
เดี๋ยว
ก็ต้องจ้อนส่งตัวเนาะ <laughs> นี่ ความยาวของทางยางของเขาจะประมาณแปดร้อยเมตรเนาะทุกคนเนาะนี่บอกได้เลยว่าโคตรงามเลย สวยงามตามธรรมชาติเลยเนาะนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยเนาะแต่ละบอนแต่ละจุดก็จะมีชื่อของอันสถานที่เองนะทุกคนอันนี้จะเป็นสร้างสามหัว
เป็นถ้ำที่สองเลยถ้ำที่สองถ้ำป้านหัวปลาอันนี้เป็นถ้ำที่หนึ่งถ้ำปลาเสื่อมไปถ้ำที่สองมันเป็นโถงใหญ่เลยน้ำขวด
น้ำใสใส
ไปใต้โอ่งเลยไม่คือเปลี่ยนเนี่ยมันคือใช่เลยก็ที่ไหนก็คือมันทำไหนเป็นแค่ใช่
นี่พี่น้ำมันขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะก็เลยจอนส่งก่อนแป๊บหนึ่งไปเดินทางกันต่อแปดร้อยเมตรเนาะน้ำแบบน้ำแบบโอ้น้ำเย็นคักขนาดโอ้น้ำเย็นเย็นน้ำโคตรเย็นเลยว้าวเดี๋ยวจอนส่งไปอีกก่อนว้าวระวังหัวเด้อ ทางเทิงก็จะเป็นถ้ำ เราก็แบบระวังเอาเนาะ
นี่เพิ่นฮ้องว่าพญานาค
ค่อยย่างไป
ก็ แปลวนะ นี่ผมมีแห้งเลยเนี่ยผมแห้ง
วังพญานาค อันนี้จะเป็นวังพญานาคทุกคน ยามแล้งก็จะบ่แห้งเนาะมองนี่เนาะ นี่อันนี้จะเป็นวังพญานาค แล้วก็ระวังหัวนี่จะเป็นทางใกล้ๆกับหัวเขาเลย ให้เราระวังเอาเนาะ อันนี้เราก็จ้อนส่งมา แล้วก็เจ้าก็ต้องมีเกิบเปลี่ยนให้
หัวต่ำเด้อหัวต่ำหิน
นี่
ยกเก็บยัง หัวแก้วให้มันต่ำ
ขึ้นมหาศาลเลย
อ้าน้ำเย็นขนาด
ระวังหัวเด้อผมไม่ได้หัวไว้จะต่ำหิน
ชึบ นี่ บ่อนนี้ก็เจ้าฮ้องว่าหยังน้อ
นี่เพิ่นว่าว่าสวนป่าหิมพานต์นี่
ป่าหิมพานต์
เดี๋ยวเพราะว่านี่ถ้ำที่สอง
ถึง สามสอง
น้ำเย็นคัก ถ้ำหิ หิมพานต์ ว้าว งามขนาด ว้าวน้ำเย็น นี่ เป็นจั่งใดอีแม่
อ่าสดชื่น
จุดจี้
สวยงามมาก งามอีหลี
แล้วเราก็จะไปดูฝั่งนี้
พากันมาเที่ยวเด้องามอีหลี
เออ คนงามเลย อีพ่อก็อยู่ทางไหน
อืมอืมลายแค่งามละ
เมื่อยน้อยนึง ถ่ายรูปบ่ เดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ ขึ้นมาแล้ว ถ้ำหิมพานต์ อันนี้คือลูกพญานาคว่ะ
ลูกลูกลูกข้างพญานาคลูกฉลามข้างของเพิ่น
ดูก อ๋อดูก ว้าว ถ้าไผมาไลลาบอกเลยว่าบ่เสียเที่ยว
โอ้อันนี้เพิ่นเว้าว่ากระดูกข้างพญานาค ที่เพิ่นสิ้นพระชนม์ไปหลายล้านปีแล้ว
ไลลาแนะนำเลยทุกคน แขวงคำม่วน เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เนาะ ที่สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติหลาย และส่วนหลายจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบจะเป็นถ้ำเนาะทุกคน เป็นถ้ำเป็นภูผาจั่งซี้นะ งามงาม อืม ธรรมชาติสร้างขึ้น บอกได้เลยว่าถ้าใครสนใจมาเที่ยวหั้น ไลลาแนะนำเลยเนาะ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนั่นเองเนาะ
อีกอย่าง
นี่ ถ้ำหินย้อย
เพิ่นก็เป็นย่ออีกหนึ่งข้างลุ่มก็ตั้งแบบดอกเพชรเลย
<laughs> อีพ่อว่าทางลุ่มนี่มันคือดอกเห็ดว่าซั้น
คือดอกเห็ดเลย
เนาะ
ปลูกไว้แต่ก็ว่าสิเลย
ทางกลางอันนั้นเขาเจ้าฮ้องว่าหยัง
คนลงเสายก
เสายก
ต่อยก
เสายกคำถ้ำ
โอ้เป็นถ่ายเอา
อ๋อ
อันนี้เป็นจุดถ่ายรูป
อืม
จุดแลนด์มาร์คถ่ายรูปแล้วบ่นี้เขาก็มาจะถ่ายอยู่บ่นั้น
ถ้ำปลาเซือมก็ต้องมาแวะถ่ายรูปและมาเช็กอินหม้องนี้เนาะ ซึ่งบอกได้เลยว่างามสุด ๆ เลย
เพราะว่าน้ำย่อยลงเนาะ
แม่น
อันนี้ก็จะฮ้องหินเนาะ
นะคนย้อยลงมาใส่เพื่อเป็นหัวกับโค้ชคือคนขึ้นเลยเอาเหล็กน้ำอ้อมไว้
เออก็บ่อ้อม
แหน่
อันนี้
คนก็เหยียบเลยนี่
แม่น
คนอะไรกันนะ
โอ้ทางเทิงก็คือมันย้อยลงมาทางลุ่มแล้วเนาะ
คนปกคำเด็กบอกเลขมันเลขตัวอย่างแมงมุมอะไร
<laughs> เบิ่งบ่ออกลูกก็ได้แม่
เป็นคน
โอ้ นี่มาถึงจุดแลนด์มาร์กเนาะ
แผงเมืองค่ะ
จุดไฮไลต์ที่หลายคนมาก็ต้องมาเบิ่ง ตอนนี้เราก็กำลังจะย่างอ้อมเพื่อที่จะออกไปทางนอกแล้วเนาะ เพราะว่ามันนั่นแล้ว โอ้ย เบิ่งสวยงามคักๆ ดึ๊บ
แต่ซอเนาะ
นี่ ว้าว
ไทยรัฐค่ะเกิดอะไร
งามสุด ๆ แนะนำเลยซุมเจ้า
อย่าลงมามางานแรงค่าที่ต้องยัง
ช่วงนี้ก็คักงามนี้ครับยามนี้ได้ลุยน้ำ
เนี่ย
แล่นลุย
ไปตามมูลลูกชายเจ้าไปทักไปประกาศกับอาจารย์เจ้าไป
เออนักไฟ
หลายๆแล้วมันไทยที่มา
หลายแล้ว ตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเกิบคืนเนาะ ไผออกมาอย่าลืมเปลี่ยนเกิบคืนเด้อ ชึบชึบชึบ ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะย่างกลับออกไปเนาะ หลังจากที่ย่างครบแล้วก็คือแปดร้อยเมตร ซึ่งบอกได้เลยว่าตั้งแต่ทางเข้ามานะ ตั้งแต่ทางเข้าจนฮอดหินหยกเนาะ บอกได้เลยว่าอลังการสุดๆเลย งามแบบธรรมชาติ อันนี้ก็คือธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วทุกคนเลยล่ะ ก็แนะนำสำหรับไผที่อยากมาท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองท่าแขก เมืองท่าแขกบ่แม่
อืม
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ ไลลาแนะนำเลยทุกคน ซึ่งก็คือแนะนำหั้นแหละ ถ้าไผมาก็คือบ่ผิดหวังแน่นอน ก่อน ก่อนที่จะมา ถ้าจะมาในช่วงยามฝนให้ติดตามเพจของเขาเจ้าไว้เนาะว่าเขาเจ้าก็จะอัปเดตว่าเออมื้อนี้เปิดเด้อ ปิดเด้อ บางทีอาจจะน้ำขึ้นน้ำลงจั่งซี้นะ เราก็เบิ่งบ่ได้เพราะว่ายามฝนก็จะเป็นช่วงฝนตกหลายน้ำมันอาจจะขึ้นจั่งซี้ก็บ่สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมด้านในของถ้ำปลาเซือมได้เนาะทุกคน ซึ่งบอกได้เลยว่างามสุดๆเนาะ ตอนนี้เรากะมาออก ออกมาฮอดทางเข้าแล้วเนาะทุกคน อ่ะอยากมีหยังอยากแนะนำสำหรับคนนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวแบบถ้ำปลาเซือมบ่
นักท่องเที่ยวแนะนำมานำเที่ยวถ้ำปลาเซือม ค่ะ
เนี่ย ก็อยากให้มาเที่ยวหลายๆแม่นบ่
โดย
อ๋อ
ให้เอื้อยและแชร์ให้น้องแหน่
<laughs> เราก็สามารถให้ติปอ้ายเพิ่นได้เนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาทางออกแล้วบอกเลยเลยว่านี้ทางขนาดทางเข้ายังอลังการขนาดนี้ทุกคนต้องบ่ต้องแปลกใจแล้วก็บ่ต้องสงสัยว่าทางในมันสิอลังการขนาดใดขนาดอันนี้ไลลามาเที่ยวทำอีกก็รู้สึกแบบประทับใจเนาะ อันนี้เราก็ต้องจอนขาส่งลงเพราะว่าไลลาเอาขึ้นตอนที่เราเข้าไปในถ้ำเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นยามฝนหั้นนะ มันประมาณแป๊บเดียวย่างแป๊บเดียวมันก็ อันวิดแล้วเนาะบ่อนอันที่มีน้ำหั้นน่ะเนาะ นั่นแหละทุกคนไลลาก็เชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาเที่ยวเที่ยวชมได้เนาะถ้ำปลาเซือมบอกเลยว่างามสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะย่างไปซื้อจี้ก๊วยก๊วยจี่นำกันเนาะ โอ้ประทับใจสุดๆเลยทุกคนแล้วก็ตอนนี้จักโมงแล้ววะ ตอนนี้แม่นเกือบสิบ สิบสองโมงเนาะ ก็ คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ
แล้วมันเป็นจั่งใดแต่ คันอันนั้นเราค่อยได้
ขายแนวใดจ๊วยจี่ จี้ก๊วย
สามหน่วยสิบ
เอาซาวพัน เอาตัวบ่ดำหลายหลายเด้อ นี่นอกจากนี้ก็จะมีเป็น หอย
แม่นแหละ
หมากกะบก หมากกะเบก นี่ อันนี้สามหน่วย สิบพันกีบ ขายดีอยู่ว่ะ คนก็มาเรื่อยๆเนาะ
โดย
<laughs> แม่ค้าตาฮักตาแพงขนาด ซาวพันเนาะ
โดย
แม่นบ่เนี่ย ซาวพันกีบอะ นี่ขอบใจ นี่อันนี้ ปิ้งกล้วย กล้วยปิ้ง ซื้อเบิดเลยได้ซาวพันอีแม่เอาเงินมา เดี๋ยวจะนั่งเซาเมื่อยจักหน่อยแล้วก็กินเนาะ แล้วก็ค่อยอันที่จะกลับกลับไป ลูกซื้อเบิดเลยได้ซาวพัน <laughs> สามหน่วยสิบหนึ่ง สามหน่วยหนึ่ง
อืมหกหน่วย
เออ นี่ก็เป็นบรรยากาศอ้อมรอบถ้ำปลาเซือม ซึ่งงามฟุดๆเลย งามสุดๆเลย คลิปนี้ไลลาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้ไลลาแหน่เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย อุ๊ยแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง